ก็ มาถึงประจวบนะฮะ ติด ฝนติดถนนเขาทำถนนอยู่จังหวัดเพชรบุรีนะฮะ ทำถนนกันแบบโอ้ย ดูทรายครับทราย ทำถนนกันแล้วก็ฝนด้วยครับลุยจริงๆว่าจะไปนอนที่ชุมพรครับไปไม่ทัน ก็เลยมาพักที่ เขากะโหลกอะไรทุกอย่าง <laughs> ตรงประจวบเนี่ย นี่ครับ ที่พักริมเลฮะ เดี๋ยวให้ดู เอ้ยกลับกล้องไม่ได้ด้วย เอาลายนี้เลย เดี๋ยวไปเดินเล่นเดี๋ยวไปเดินเล่น ก็ขับรถทั้งวันนะฮะ ไม่ได้เช็คระยะทางเลยว่าเท่าไหร่แล้ว ก็แวะหลายจังหวัดเลยครับวันนี้ เสื้อตัวเดิมนะครับชายรี่ <laughs> อ่ะ เหยียบน้ำเค็มหน่อยเว้ย ก็พรุ่งนี้จะไปชุมพรนะครับ ชุมพรกัน เดินเล่นเดินเล่นชิวๆ <laughs> วันนี้ไม่เล่นน้ำนะ ขี้เกียจจะไปอาบบนห้องเลยครับอาบที่พักเลย โอ้โห แดด เนี่ย6 โมงใกล้6 โมงนะแต่ว่า ยัง มีแสงแดดเยอะมากคือฝนมันตกครับ ตกตั้งแต่ ออกมาจาก ก่อนเพชรบุรีอะ <laughs> จำไม่ได้เลย ตอนนี้มาที่หาดทุ่งวัวแล่นนะครับที่ชุมพรนะฮะ ก็ได้อภินันทนาการ มอเตอร์ไซค์เล็กๆน่ารักน่ารักนะครับขี่ชมวิวไปเรื่อยฮะ เดี๋ยวเราจะไปที่ แลนด์มาร์คของที่นี่นะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าที่ไหน นี่ครับติดหาดเลยริมหาดริมหาด ตอนนี้อยู่ที่ชุมพรนะฮะ หาด อะไรไม่รู้สะพี เห็นไหมฮะ สะพี นะครับ ขอบคุณทีมงานสหายชุมพรด้วยครับที่พามานะครับผม หาดทรายขาว ก็ตอนนี้ก็บ่าย 2:30นะ ก็โอเค ร้านกาแฟชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้นะ <laughs> ก็เย็นเดี๋ยว ลงไปเล่นน้ำทะเล คืนนี้นอนที่ชุมพรนะครับเดี๋ยวก็ พรุ่งนี้ต้องเดินทางต่อไประนองนะ <laughs> เบื่อเขาแล้ว มาทะเลดีกว่า ถ้าเบื่อเขาแล้วมาทะเลกับลี่นะฮะ <laughs> ตอนนี้อยู่ชุมพรครับทะเลชุมพร เดินเล่น หาดทรายขาวๆ ก็เดี๋ยววันนี้ ก็พักพวกอยู่ชุมพรก็เยอะนะครับ <laughs> ไม่ยอมให้ผ่านไปไหนเลย ขอบคุณซอพัดขอบคุณพี่โกนะครับพี่โกสินกรรมขอนแก่นนะครับวันนี้ก็ นัดทานข้าวกันนะครับตอนนี้ที่นี่ก็เอารถไปล้างโซ่สเตอร์อยู่ศูนย์คาวาซากิเสร็จแล้วนัดเดี๋ยวไปเอารถที่ศูนย์คาวา5 โมงนะฮะ ก็เดินเล่น ชิวๆเบื่อเขาแล้ว มาหาพี่นะจ๊ะพี่ทะเล <laughs> กวนตีนกูเนี่ย